โรค VKH นะครับที่คุณกิต three man down เป็นคืออะไรอันตรายขนาดไหนนะครับผม บอกไว้ก่อนเลยว่าโรคนี้นะครับถ้าเป็นรุนแรงนะครับสามารถตาบอดได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม โรค VKH นะครับก็คือว่าโรค Vogt-Koyanagi Harada Disease นะครับผมก็คือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับว่าเป็นภูมิคุ้มกันของตัวเอง หรือว่าแพ้ภูมิของตัวเองนะครับผมโดยตัว T cell อะครับผมเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขา ไปจับ ตัวกลุ่มพวกเมลานินนะครับ melanocyte หรือว่าพวกเม็ดสีของเราอะครับผม ซึ่งบริเวณที่มีเม็ดสีเนี่ยก็จะมีที่ดวงตาที่จอตานะครับผมเส้นผมแล้วก็ผิวหนังโรคนี้นะครับจะมีอาการเด่นก็คือว่าที่จอตา แล้วก็ที่ผิวหนังอาจจะมีสีผิดปกติได้ รวมถึงผมเนี่ยครับอาจจะมีสีขาวงอกขึ้นมาได้ เพราะว่าตัวโรคเนี่ยครับเขาเข้าใจผิดว่าเซลล์กลุ่มนี้ของเราเป็นสิ่งแปลกปลอมก็เลยทำลายเซลล์ของตัวเองนะครับผม